อธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์พร้อมด้วยนางอัญชลีศรีหามาตย์สหกรณ์จังหวัดอุบลราชธานีลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของสหกรณ์การเกษตรนาเยียจังหวัดอุบลราชธานี เมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายวิศิษฐ์ ศรีสุวรรณ อธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์พร้อมด้วยนางอัญชลีศรีหามาตย์สหกรณ์จังหวัดอุบลราชธานีลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของสหกรณ์การเกษตรนาเยียจำกัดโดยมีนายมาลัยพวงเพชรประธานกรรมการนายไพวันคำหารผู้จัดการสหกรณ์คณะกรรมการการดำเนินการและสมาชิกสหกรณ์ให้การต้อนรับณห้องประชุมสหกรณ์การเกษตรนาเยียจำกัดอำเภอนาเยียจังหวัดอุบลราชธานี โอกาสนี้อธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์ได้กล่าวชื่นชมการดำเนินงานของสหกรณ์คณะกรรมการมีความเข้มแข็งสามารถแก้ไขปัญหาและฟื้นการดำเนินงานของสหกรณ์ให้ดีขึ้นพร้อมให้คำแนะนำแนวทางในการดำเนินงานของสหกรณ์รวมทั้งการดำเนินโครงการแก้ไขปัญหาหนี้สินให้กับสมาชิกสหกรณ์ซึ่งกรมให้ความสำคัญในการแก้ไขปัญหาเป็นอย่างมากซึ่งได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง อยากเน้นย้ำให้สหกรณ์เมื่อสนับสนุนเงินกู้ให้กับสมาชิกไปแล้วขอให้ติดตามการใช้เงินกู้ให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของการกู้เงินพร้อมส่งเสริมให้สมาชิกประกอบอาชีพเพื่อสร้างรายได้
ตรวจการได้รายงานผลเนี่ยนะครับ ก็ถือว่าสหกรณ์ดำเนินการได้ดีนะ เท่าที่เท่าที่จากข้อมูลที่รายงานมาเนี่ย เพราะแต่เดิมเนี่ยสหกรณ์นาเยียเราก็มีปัญหาในการดำเนินงานมานะฮะแล้วก็ สามารถที่จะฟื้นการดำเนินงานของสหกรณ์ แล้วปัจจุบันนี้ก็ใกล้จะแก้ไขปัญหาเก่าๆเดิมๆใกล้จะหมดแล้ว ก็ถือว่าเป็นเป็นเรื่องที่ดีนะครับ
จากนั้นอธิบดีและคณะลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมแปลงเกษตรของนายมาลัยพวงเพชรประธานกรรมการสหกรณ์ณบ้านเลขที่ หนึ่งศูนย์ศูนย์ หมู่ สาม ตำบลนาเยีย อำเภอนาเยีย ซึ่งนายมาลัยใช้แปลงเกษตรของตนเองเป็นต้นแบบให้สมาชิกเข้ามาเรียนรู้โดยเข้ามาร่วมโครงการแก้ไขปัญหาหนี้สินและพัฒนาคุณภาพชีวิตสมาชิกสหกรณ์ของสหกรณ์การเกษตรนาเยียจำกัดได้รับการสนับสนุนเงินทุนจากโครงการส่งเสริมอาชีพเลี้ยงโคกระบือโครงการสร้างระบบน้ำด้วยพลังงานแสงอาทิตย์และเงินกู้ระยะสั้นระยะปานกลางรวม หกแสนแปดหมื่น บาททำกิจกรรมการเกษตรบนพื้นที่ สามสิบเก้า ไร่เลี้ยงวัว หก ตัวทำนา สามสิบเก้า ไร่และเลี้ยงกบมีรายได้จากการทำการเกษตรซื้อขายวัวที่ตลาดนัดโคกระบือในพื้นที่อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีและอำเภอกันทะลักจังหวัดศรีสะเกษขายข้าวนาปีขายกบและแปรรูปกบจำหน่ายผ่านช่องทางออนไลน์ เฟซบุ๊ก ไลน์ รวมรายได้ประมาณ สอง แสนสามหมื่นสี่พัน บาทต่อปี
วันนี้ผมก็ได้มาลงพื้นที่ในจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ สมาชิกของสหกรณ์การเกษตรนาเยีย เพื่อที่จะมาติดตามในเรื่องของการแก้ไขปัญหาหนี้ของสมาชิกนะครับ ที่ทางกรมส่งเสริมสหกรณ์เนี่ยได้นำนโยบายของรัฐบาลมาขยายผลนะครับ ในการแก้ไขปัญหาของสมาชิกสหกรณ์ นะครับ ซึ่งวันนี้ก็ได้มาติดตามดูงานของสมาชิกสหกรณ์ที่เข้าร่วมโครงการ นะครับโดยกรมส่งเสริมสหกรณ์เนี่ยได้สนับสนุนในเรื่องของเงินทุนดอกเบี้ยต่ำจากเงินกองทุนพัฒนาสหกรณ์ อัตราดอกเบี้ยร้อยละหนึ่งเพื่อให้สมาชิกของสหกรณ์เนี่ย มาสร้างแหล่งน้ำนะครับ ก็สมาชิกก็ได้นำเงินเนี่ยมาขุดบ่อบาดาลนะครับ แล้วก็มีแผงโซลาร์เซลล์ เพื่อที่จะสูบน้ำขึ้นมาแล้วก็มาใช้ประโยชน์ในในไร่นา ซึ่งได้ประโยชน์มากครับในสองส่วนก็คือส่วนหนึ่งใช้สำหรับการ ทำข้าวโพดหลังนา นะครับ แล้วก็ปลูก ข้าวนะครับในช่วงต้นฤดู ที่จะต้องใช้น้ำสำหรับการ ดำนาหรือว่าใช้น้ำสำหรับการตกกล้าในในช่วงแรก นะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ พอเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วก็ปลูกข้าวโพดในนานะครับ ซึ่งส่วนเนี้ย ทำให้สมาชิกของสหกรณ์เนี่ยมีรายได้เพิ่มขึ้น อย่างน้อยการปลูกข้าวโพดหลังนาเนี่ยก็ได้ผลตอบแทนไร่หนึ่งก็ตกประมาณ หนึ่งหมื่น บาท นอกจากนี้ก็มีส่วนเพิ่มเติมก็คือเรื่องของการที่สมาชิก นะครับ เปลี่ยนแปลงในเรื่องของ การทำนาเพียงอย่างเดียวเนี่ย เอาพื้นที่บางส่วนเนี่ยมาปลูกหญ้าแล้วก็เลี้ยงวัว นะครับ อย่างสมาชิกรายนี้ของนายสวัยเนี่ยก็มีการ เลี้ยงวัวนะครับ เพื่อที่จะขายตั้งแต่ขายลูก ขายวัวตัวที่สามารถไปเป็นอาหารได้ ขายแม่พันธุ์นะฮะ ซึ่งก็ทำให้เกษตรกรเนี่ยมีรายได้เพิ่มขึ้น แล้วก็มี มีการแก้ไขปัญหาเรื่องหนี้สินได้ดีขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็ขยายผลไป ในหลาย หลายๆคนนะครับ ปัจจุบันนี้มีสมาชิกร่วมโครงการอยู่ หกสิบ คนนะครับ แล้วในอนาคตข้างหน้าเนี่ยนะครับ ทางกรมส่งเสริมสหกรณ์ก็จะขยายผลโครงการนี้ต่อ โดยการสนับสนุนเงินทุนอัตราดอกเบี้ยต่ำเนี่ย ให้กับสหกรณ์นะครับ เพื่อที่จะมาส่งเสริมอาชีพแก่สมาชิก โดยมีสมาชิกที่เป็นต้นแบบนะครับ ไม่ว่าจะของท่านประธานสหกรณ์การเกษตรนาเยีย ซึ่งสามารถเป็นต้นแบบให้กับสมาชิกในพื้นที่ แล้วก็ของนายสวัยตรงนี้นะครับ ที่จะสามารถเป็นต้นแบบให้กับสมาชิกในสหกรณ์การเกษตรนาเยียได้ครับ